นี่นะครับผมเราก็จะเข้ามาภายในเกมนะครับ เราก็จะมีตัวละครครบทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เงินกับเพชรเนี่ยก็ครบนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในคลิปกันเลยครับผมไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการสอบถามเกมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์แฟนเพจนี้ไว้ให้นะครับ ผมจะฝากทุกคนนะครับมาติดตามแฟนเพจนี้กันด้วยนะครับ เป็นแฟนเพจของผมเองนะครับอย่างไรก็ฝากทุกคนมาติดตามกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับต้องการจะทำการแลกเงินนะครับ ไม่ว่าจะจากทาง PayPal หรือว่าจากทางธนาคารไป True Wallet หรือว่าจากไหนไปไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้ภายในแฟนเพจนะครับ ลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยครับผม เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมตอนนี้กับผมในเกมยิงธนูนะครับ ผมจำชื่อเกมไม่ได้นะครับ โอเคครับผมก็เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เกมนี้นะครับผมไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้ไม่ต้องแตกไฟล์ด้วยนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวละครครบนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ผมเนี่ยวันนี้จะเลือกในด้านของตัวคุณป้าคนนี้ไปนะครับ เล่นแก้เหงา ได้นะครับ แก้เหงาแก้เครียดอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับสำหรับเกมนี้นะ เพราะถือว่าก็เล่นได้นะครับ มันก็สนุกนะเอาจริงเพราะส่วนตัวผมลองเล่นดูมันก็ไม่ได้แย่นะครับ เนี่ยเราก็ต้องมาคาดการณ์ว่าเอ้ยฝั่งนู้นเนี่ยมันจะปาของเราเท่าไหร่โอ้โห เฉาะหน้าผมเลยอะทุกคนเอาไงดีผมไปสัก49เนี่ย ผมอาจจะต้องไปสัก29แล้วกัน โอ้โห ไกลไกลไกลไม่ได้ ต้องลงมาอีกนะ เฉาะรอบนี้ผมน่าจะร้อยโลงแล้วนะ โอ้ยังเลยทุกคนมีโอกาสให้ผมแก้ตัว เมื่อกี้แล้วหนูต้องไปสัก18ครับทุกคน โอ้โห18ยังไกลไป งั้นผมต้องลงมาอีกนะครับสัก10 14แล้วกันนะ เนี่ยนะครับ ความสนุกของเกมนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขอลงมา16แล้วกันนะ ดูดิจะโดนไหม16ผมก็ต่ำไปอีกทุกคน เขาชอบผมแน่เลยเอ้ย เมื่อกี้ผม16แล้วใช่ไหม ผมต้องไปสัก10นี่แล้วกันนะ ลองดูลองดู นี่ไงเรียบร้อยโดนไปดิ เดี๋ยวผมเงยกว่านี้อีกนะ เมื่อกี้ผมเล็งไป ผมลืมทุกคน จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมดูใหม่แป๊บนึง ผมนี่ ช้ำเลยนะทุกคน ดูดิ 10 เท่าไหร่ดี 17 แล้วขนาดนี้เล็งองศาไปครับทุกคน ฮั่นน่ะแม่นจัดครับทุกคน ฮ่าโดนรอบเนี้ยผมไม่ล่วงง่ายๆหรอกนะผมบอกเลย เรียบร้อยครับทุกคน ยิงไม่ได้รออะไรอ่ะ นาน ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับถ้าใครอยากดาวน์โหลดไปเล่นลิงก์ดาวน์โหลดทางใต้ล่างคลิปเลยแล้วก็ถ้าใครนะครับ โหลดไม่เป็น สามารถไปดูทางช่องของ Mod me na ได้นะครับผมจะทำการสอนโหลดไว้นะครับก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ